ความอธรรมทำให้ชีวิตอัสดงเปลี่ยนมาเป็นชีวิตที่อัศจรรย์และมั่นคงในพระเยซู
CGN Thai.
สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life นะครับ กับผมศาสนาจารย์ศาสวัต มูลสถานครับ ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ พระวจนะของพระเจ้าที่จะนำเราใคร่ครวญด้วยกันก็คือพระธรรมสดุดีบทที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบ นะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าชีวิตอัศจรรย์ครับ
สดุดีบทที่เจ็ดสิบห้า ข้อหนึ่งถึงสิบ
ข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณ พระนามของพระองค์อยู่ใกล้ พวกเขาเล่าถึงการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ พระเจ้าตรัสว่า ถึงเวลาซึ่งเราได้กำหนดไว้ เราจะพิพากษาด้วยความเที่ยงธรรม เมื่อแผ่นดินโลกโคลงเคลง พร้อมทั้งชาวแผ่นดินโลกทั้งสิ้นนั้น ผู้ที่รักษาบรรดาเสาหารของมันให้มั่นอยู่ คือเราเอง เสลา เราพูดกับคนโอ้อวดว่า อย่าโอ้อวด และกับคนอธรรมว่า อย่ายกเขาของเจ้าขึ้น อย่ายกเขาของเจ้าขึ้นให้สูง หรือพูดจาอย่างยโส เพราะการยกขึ้นสูงนั้นมิได้มาจากทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตก และมิใช่มาจากถิ่นทุรกันดาร แต่เป็นพระเจ้าผู้ทรงพิพากษา ทรงให้คนหนึ่งลง และทรงยกอีกคนหนึ่งขึ้น เพราะในพระหัตถ์ของพระยาเวห์มีจอกใบหนึ่ง มีเหล้าองุ่นเป็นฟองผสมไว้ดี พระองค์ทรงเทจากจอกนั้น และคนอธรรมทั้งสิ้นของแผ่นดินโลกจะดื่มหมดทั้งตะกอนแน่ทีเดียว แต่ข้าพเจ้าจะป่าวร้องเป็นนิจ ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสดุดีพระเจ้าของยาโคบ พระเจ้าตรัสว่า เราจะตัดเขาทุกเขาของคนอธรรมออก แต่บรรดาเขาของผู้ชอบธรรมจะถูกยกขึ้น
พระเจ้าของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีตอนนี้นะครับ เมื่อเราอ่านเนื้อหานะครับ ผู้เขียนเนี่ยก็ใช้ประสบการณ์ของคนที่มีประสบการณ์ในพระเจ้านะครับ แสดงให้เห็นถึงการอัศจรรย์ที่ชีวิตของเขาได้พบในพระเจ้า ชีวิตในพระเจ้าเนี่ยเขามองว่ามีอยู่สองหลักใหญ่ๆ ก็คือชีวิตที่อธรรมกับชีวิตที่ชอบธรรม ผู้เขียนมองเรื่องการอัศจรรย์ของพระเจ้านะครับ ผ่านทางการพิพากษาในข้อที่สองที่สามนะครับ เรื่องนี้ผู้เขียนเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่เป็นแผนการของพระเจ้าอยู่แล้ว และตัวเขาเองมองว่ามันจะต้องเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพิพากษานี้จะเกิดขึ้นกับคนที่อธรรม คนที่หยิ่งยโส คนที่ยกตัวเองขึ้นพระคัมภีร์มีคำว่าเขาใช่ไหมครับเขาตัวนี้หมายถึงว่าการให้เกียรตินะครับคนอธรรมเนี่ยก็จะสวมเขาให้ตัวเองหมายความว่าให้เกียรติตัวเองนะครับยกย่องตัวเองนะครับแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์ที่มีความสำคัญเป็นศูนย์กลางของสิ่งทั้งหลายนะครับในโลกนี้แล้วก็สิ่งอัศจรรย์สำหรับคนอธรรมก็คือว่าเขาสามารถทำความชั่วได้โดยที่ไม่ต้องถูกลงโทษแล้วก็ใช้ชีวิตที่สนุกสนานกับความผิดความบาปโดยที่ไม่ต้องเกิดความทุกข์ยากลำบากนี่คือสิ่งที่คนอธรรมคิดว่าการอัศจรรย์ในชีวิตของเขาแต่สำหรับคนชอบธรรมล่ะครับอะไรคือการอัศจรรย์ในชีวิตของเราเราทุกคนสามารถเลือกทางเดินในชีวิตของเราได้ไม่ว่าจะไปในรูปแบบที่เป็นคนชอบธรรมหรือว่าเป็นคนอธรรมแต่สุดท้ายแล้วเราทุกคนก็ต้องรับผลของการกระทำที่เกิดขึ้นรับผลของการเลือกดำเนินชีวิตของเราในแต่ละเส้นทางในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอย่างที่บอกไปครับชีวิตของคนเรานั้นใหญ่ๆแล้วมีสองด้านก็คือคนอธรรมกับคนชอบธรรมและในพระคัมภีร์เนี่ยก็จะให้มุมมองของคนทั้งสองกลุ่มนี้ที่เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วก็จะทำให้เราได้มองเห็นว่าคนชอบธรรมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ง่ายมากที่เราจะถูกเรียกว่าเป็นคนชอบธรรมพระคัมภีร์บอกว่าคนชอบธรรมคือคนที่ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตไม่ได้หมายความว่าดีกว่าคนอื่นไม่ได้หมายความว่าเก่งกว่าคนอื่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำอะไรได้เป็นที่ถูกใจมากกว่าคนอื่นแต่พระคัมภีร์นับว่าคนที่มีพระเยซูคริสต์คือคนที่ได้รับการชำระให้สะอาดเป็นผู้ชอบธรรมตามที่พระเจ้าทรงประกาศไว้พระเยซูคริสต์เองตรัสว่าคนเจ็บต้องการหมอแต่คนสบายไม่ต้องการเราทั้งหลายที่มีพระเยซูคริสต์เราต้องการการรักษาที่มาจากพระองค์เราต้องการที่จะถูกเรียกว่าเป็นคนชอบธรรมเราจึงเรียกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าเป็นผู้ชอบธรรมได้เพราะความเชื่อไม่ใช่ความดีความสามารถหรือความเก่งกาจอะไรต่างๆของเราทั้งหลายดังนั้นชีวิตของเราสามารถพบกับการอัศจรรย์ได้ในพระเยซูคริสต์แต่หลายคนอาจจะบอกว่าการอัศจรรย์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการหายโรคการอัศจรรย์เป็นเรื่องของการหายจากความเจ็บป่วยการอัศจรรย์น่าจะเป็นเรื่องของการรอดตายอย่างหวุดหวิดแต่ถ้าเราแต่ละคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ไม่ได้ประสบกับสิ่งเหล่านี้ล่ะเราจะยังเรียกว่าชีวิตของเราเนี่ยมีการอัศจรรย์อยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเราคิดให้รอบคอบคิดให้ดีๆแล้วเราจะพบว่าจริงๆแล้วการที่พระเจ้าทรงเรียกเราออกมาจากความบาปการที่เรามีชีวิตอยู่ในพระเยซูคริสต์การที่เรามีพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วเราไม่ต้องถูกพิพากษา นั่นแหละคือชีวิตที่อัศจรรย์ที่สุดที่เราได้รับในองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับคริสเตียนแล้วเมื่อมีพระเยซูก็เท่ากับว่าเรามีชีวิตที่อัศจรรย์เรามีชีวิตที่มีคุณค่าเรามีชีวิตที่มีความหมายในสายพระเนตรของพระเจ้าดังนั้นเมื่อเรามีชีวิตที่อัศจรรย์แล้วขอให้เราดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรมเพื่อถวายเกียรติให้กับพระเจ้าไม่ใช่เอาเกียรตินั้นมาเป็นของตัวเองชีวิตอัศจรรย์คือชีวิตที่มีพระเยซูคริสต์และดำเนินชีวิตให้เป็นที่ถวายเกียรติให้กับพระองค์และกลับมาพบกันใหม่ครับกับรายการ Living Life ที่จะหนุนใจซึ่งกันและกันด้วยพระวจนะของพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันครับพระเจ้าเทพบิดาสาธุการแด่พระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์ที่ทรงนำการอัศจรรย์มาถึงชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับความรอดมีชีวิตนิรันดร์และมีชีวิตอันอัศจรรย์ในพระองค์ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นที่ถวายเกียรติให้กับพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้มีคำถามมาฝากทุกท่านเช่นเคยครับบอกว่าคุณพร้อมที่จะมีชีวิตที่อัศจรรย์ในพระเยซูคริสต์หรือยังถ้าพร้อมแล้วเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ด้วยกันนะครับและก็ตอบคำถามของคุณได้ข้างล่างนี้ครับเพื่อคำตอบของคุณจะเป็นกำลังใจให้กับอีกหลายๆคนครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับช่องของเรานะครับผ่านทาง YouTube และก็ Facebook ของ CGN THAI นะครับแล้วก็ทุกๆท่านเมื่อได้ฟังแล้วนะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรผ่านทางช่องทางต่างๆของการคอมเมนต์ของเราทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าสิ่งนี้เป็นพระพรสำหรับทุกๆท่านนะครับก็ขอเชิญที่จะอธิษฐานเผื่อสำหรับทีมงานของเราอธิษฐานเผื่อสำหรับสิ่งที่เราทำอยู่นี้นะครับแล้วก็เชิญชวนทุกท่านมีโอกาสได้ถวายทรัพย์เพื่อที่จะเป็นพระพรสำหรับคนอื่นๆอีกมากมายผ่านทางรายการของเราในวันนี้ด้วยนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ